ทั้งหมดเลยนะครับ
ท่านมีแขกกิติมศักดิ์เป็นเกียรติให้กับท่านดรยุ้ยนะคะ
อ่าทุกท่านเลยนะฮะมาได้เลย
เป็นแขกวี ไอ พี ของดรยุ้ยนะคะแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราในงานด้วยนะคะทำให้งาน
ใช่
Heart to Heart ซีซั่นห้าในครั้งนี้เกิดขึ้น
เรียนเชิญได้เลยนะครับมา
อ่าใครมีกล้องมือถือหรือใครมีกล้องนะคะหยิบมาถ่ายได้เลยนะคะเป็นภาพประวัติศาสตร์เป็นภาพแห่งความประทับใจนั่นเองค่ะ
เก็บภาพได้เลยนะครับพี่ๆสื่อมวลชนนะฮะ
อ่านะคะนอกจากถ่ายภาพแล้ว เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์นะท่านดรยุ้ยด้วยนะคะก็ต้องบอกเลยค่ะว่าผู้หญิงเก่งคนนี้ไม่ธรรมดานะคะอ่า
ค่ะก่อนก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะเบสฟิล์มเบสเทคโนโลยีฟิล์มนะคะ แล้วก็ เอฟ ดับเบิลยู ดี รวมไปถึงบอสก้อยนะคะที่มาสนุกสนับสนุน Heart to Heart และพี่หวานนะคะ พี่หวานจากช่อง ห้า นะคะ ซึ่งงานในวันนี้นะคะจะ on air ช่อง ห้า ช่วงปลายเดือนตุลาคมนะคะ ส่วนซีซั่นที่ผ่านมาเพิ่ง on air ไปแล้ววันที่ สามสิบ สิงหาที่ช่อง ห้า ห้าโมงครึ่งนะคะ เราสามารถไปดูย้อนหลังได้ที่กันทิชาเอนเตอร์เทนเมนต์ช่อง YouTube ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นความอีกวันหนึ่งนะคะที่มีความสุขมากๆเลย ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยที่แต่งตัวมาสวยงามทุกท่านเลยนะคะ ค่ะ
อ่าต้อง